สวัสดีครับแฟนๆ E-League Thailand ทุกท่านครับขอพาทุกท่านไปพบกับ HIGHLIGHTS คู่ระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับพบกับนครราชสีมาครับ บี จี ปทุมครับมาในสีเสื้อตัวเก่งครับเสื้อสีน้ำเงินฮะส่วนโคราชเสื้อสีส้มนะครับผม เริ่มเกมมานี่ บี จี ปทุมครับได้บุกขึ้นมาทางฝั่งซ้ายครับสุภเสกครับเลี้ยงตัดตัดเข้ามาแล้วหยอดมาเสาแรกสีโรจน์ชัดทองกาจะเล่นเสาแรกเลยฮะแม่ร้ายจริงๆครับสีโรจน์ สีโรจน์ครับให้ไปด้านบนครับ เลี้ยงตัดมาด้านในแล้วโอ้โหไหลต่อมานี่คือลูกซ้อมเลยครับ การวิ่งทำทางการจ่ายฮะต้องซ้อมกันเป็นอย่างดีครับ คราวนี้เป็นโอกาสของสว่านแคทขึ้นมาครับโคราชได้ได้โอ้โหจอจอแบบนี้แล้วยิงชนคานครับโอ้โห โอกาสจะฆ่ากันให้ตายครับจอจอแบบนั้นครับโอ้โหซัดซะเต็มข้อเลยครับเดนนิส จีจี้คันยุกโอ้โหยกมาสวยครับ ยกมาสวยแล้วตะวันมาด้านในแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหขึ้นนำไปก่อนครับโคราชฮะ ได้ประตูขึ้นนำจากเดนนิสบูรินโลครับ โอ้คราวนี้เจ้าตัวไม่พลาดครับทับเอ็นง่ายๆเข้าไปครับช็อตก่อนหน้านะเจ้าตัวยิงเสยชนคานครับแต่ช็อตนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเป็น ความสุดยอดของเดนนิสครับดูครับอยู่ด้านหลังนะแต่พอเพื่อนจ่ายมาเจ้าตัววิ่งโฉบมาตัดหน้าเฉยเลยครับ บีจีปทุมครับเตะฟรีคิกเข้ามาแล้วมงเคลียร์กันออกไปได้ครับ โอ้ยังช่วยกันได้ดีครับเกมรับของโคราชบีจีปทุมครับย้ำเกมรุกขึ้นมาทางฝั่งซ้ายครับ ชาววัดวีรชาติตั้งป้อมแล้วครอสมาได้มงมาโอ้โห โคตรเดี่ยวครับประตูของโคราช อะไรจะขนาดนะครับนี่คือว่าบงจอจอเน่งๆแล้วนะฮะมงดีแล้วด้วยครับแต่ประตูดีกว่าครับ อูเซฟซะสวยเลย ลุยกันต่อครับบีจี โตติวางยาวมาแล้วสีโรจน์ชัดทองโอ้โห เสยใต้คานเข้าไปเลยครับคราวนี้หมดสิทธิ์ครับ คราวนี้หมดสิทธิ์ครับผู้รักษาประตูของโคราช เกมกำลังจะจบอยู่แล้วครับยันไม่อยู่ครับโคราชครับ อุมาโดนบีจีปทุมตีเสมอได้ในทีที่เก้าสิบครับ ดูครับลูกวางยาวหยอดของโตตีแม่นมากครับแล้วเพื่อนมงตั้งมาซีโร่ฉัตรทองซัดเต็มข้อฮะ เน้นแรงเขาว่าฮะแล้วคมดีเหลือเกินครับ โอ้มงทงตั้งมาสวยมากครับ ชาตรีฉิมทะเลนะฮะ ชงให้ซีโร่ฉัตรทอง แล้วเกม ในคู่นี้ครับ กำลังจะจบลงครับแต่โคราชบุกขึ้นมาแล้วนิดเดียวยิงจ่อๆอุ้ยเกือบเกือบเป็นประตูชัยครับสุดท้ายจบเก้าสิบนาทีเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ต่อมาตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษครับบีจีปทุมได้ยิงก่อน ได้ลองยิงมาโอ้โหพลาดไปแล้วครับ พลาดไปแล้วครับคนแรกของบีจีปทุม คนแรกของโคราชครับ เดนนิสบูริโลพลาดเหมือนกันครับโอ้โห กินกันยากเหลือเกินคู่นี้ คนที่สองของบีจีครับ ย่องเข้ามาแล้วยิงโอ้โหสองคนแรกไม่ได้สักประตู แล้วคนที่สองทางฝั่งโคราชครับ ยองเข้ามาแล้วหลอกยิงตรงกลางครับนิ่มๆครับขึ้นนำไปก่อนครับโคราช คนที่สามของบีจีปทุมครับ วิ่งเข้ามาแล้วยิงตรงกลางบ้างเหมือนกันครับ แดเนียลโตติครับ คนที่สามของโคราชครับ ย่องเข้ามาแล้วซัดเข้าไปครับโคราชขึ้นนำสองหนึ่งฮะ คนที่สี่ของบีจีปทุมครับต้องเข้าครับเพื่อเสมอฮะ วิ่งเข้ามาแล้วซัดเข้าไปครับไม่พลาดครับสองสองครับแต่ยิงมากกว่าหนึ่งคนนะฮะ คนที่สี่ครับโคราช ได้เปรียบอยู่นะครับเรายิงมาโอ้โหกลับมาเสมอครับ สองสองครับตัดสินกันที่คนที่ห้าครับบีจีได้ยิงก่อนครับวิ่งเข้ามาแล้วลองยิงตรงกลางครับ ขึ้นแทนไปก่อนครับบีจี ผลสุดท้ายโคราชต้องเข้าเลยครับวิ่งเข้ามาแล้วลองยิงเฉียบขาดเหมือนกันครับตัดสินกันต่อด้วย sudden death ครับ บีจีปทุม ย่องเข้ามาแล้วโอ้โหจะลองยิงตรงกลางคราวนี้ไม่สำเร็จครับ ยุ่งแล้วครับ โคราชครับถ้าเข้าชนะไปเลยครับวิ่งเข้ามาแล้วลองยิงโอ้โหปัดเกือบได้ครับเป็นนั้นว่าสวัสดิ์แคทครับโคราชครับนครราชสีมาขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เกมครับ โอ้สุดจำมันครับ ลุยกันต่อในเกมที่สองครับคุณผู้ชม บีจีปทุมครับ เสื้อสีฟ้านะบีจีปทุมครับส่วนสีส้มครับสวัสดิ์แคทนครราชสีมา นครราชสีมาครับจ่ายมาได้ลองยึกลองแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหไม่เข้าไม่ได้ครับ โอ้โหหลอกจังหวะแรกอะหลอกสวยมากครับ คือยึกยักหลอกฮะทำให้แนวรับเสียจังหวะดูครับ โอ้แต่จังหวะนี้มันไม่โค้งให้ฮะโอ้น่าเสียดายครับโคราช แล้วบอลบอลยาวมาโอ้โหเบียดมงเอาชนะมาได้ครับบอลทะลักมาที่ซีโรดเสาไกลมีเดียโก้แล้วซีโรดจะเล่นยังไงตัดสินใจยิงเองแล้วเฉียบขาดครับ โอ้โหซีโรดผม ยิงทุกเกมจริงๆครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบีจีขึ้นนำไปก่อนครับ อูจ่าจังหวะมงชงตั้งไปของเดียโก้ครับแล้วดูครับ คือเจ้าตัวต้องมั่นใจมากๆครับแต่ที่ตัดสินใจเล่นเองครับแล้วยิงไปก็ถือว่าค่อนข้างเฉียบขาดครับเพราะว่าเสาไกลเนี่ยมีเดียโก้ครับวิ่งประคองอยู่นะ โอ้โหฮะควบมาครับควบมาอย่างกับลูกากูแล้วปั่นโค้งครับเล็งไปที่เสาไกลฮะ บีจีปทุมครับลุยกันต่อแล้วเป็นเดียโก้ลุยซาโต้ลุยซาโต้ยิงมาโอ้โห ก็ยังคงไปติดเซฟของผู้รักษาประตูนครราชสีมาครับ ประตูที่สองยังไม่ได้ครับบีจีปทุมโอ้เล่นกันสวยมากครับซีโรดกับเดียโก้ โอ้ให้บอลกันจังหวะแรกเร็วแล้วก็เกือบได้เรียกว่าทำได้ดีครับ โคราชครับขอบุกขึ้นมาขอบุกบ้างครับ จีจี้คานยุกต่อให้อานนท์สมกรถึงเดนิสบูริโลชิงแล้วยิงมาเข้าทางเดนิสไปแบบนี้เรียบร้อยครับโอ้ต้องบอกว่ามีโชคช่วยนิดๆครับสำหรับโคราชครับเพราะว่าดอกแรกเนี่ยโดนเซฟแต่ว่าบอลเจ้ากรรมกระดอนมาเข้าทางของเดนิสครับเลยซ้ำจ่อๆเข้าไปครับ เกมกลับมาเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับระหว่าง บี จี ประทุมครับกับนครราชสีมา ดูครับ ให้มาแล้วเดนนิสครับไหลต่อให้เพื่อนแล้วเพื่อนยิงติดเซฟแล้วโอ้โหบอลกลายเป็นเหมือนชิ่งมันทูกับผู้รักษาประตูแล้วมันมาเข้าทางของเดนนิสเลยฮะ พยายามยิงเล่นทางครับผู้สินอ่าผู้รักษาประตูครับก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเลยครับปัดได้แค่เท่านี้ครับผู้ผู้รักษาประตูของ บี จี แล้วโคราชพอได้ประตูฮะก็ลุยกันต่อเนี่ยจังหวะสุดท้ายจ่ายไปก็ติดแนวรับแล้วจบเกมเก้าสิบนาทีครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตัดสินผลกันไม่ได้อีกแล้วฮะต้องโดนจุดโทษครับ บี จี ปทุมครับยิงก่อนแล้วยิงพลาดไปครับโอ้โห บี จี พลาดอีกแล้วคนแรกแล้วคนแรกของโคราชครับ วิ่งเข้ามาแล้วหลอกยิงตรงกลางครับโอ้โหคลาสสิกปาเนนก้าฮะ ขึ้นแท่นไปก่อนครับสวัสดิ์แคท คนที่สองของ บี จี ครับ เควินอินเกสโซ พลาดอีกแล้ว สองคนแรกไม่ได้สักประตูเดียวครับแล้วคนที่สองของโคราชครับวิ่งมาแล้วซัดเข้าไปครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ คนที่สามของ บี จี ปทุมครับซีโร่ชัดทอง วิ่งเข้ามาแล้วยิงพลาดสามคนรวดครับโอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย แล้วคนที่สามของโคราชครับจีจี้คานยุกลองยิงตรงกลางแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการดวลจุดโทษครับสวัสดิ์แคทครับก็เอาชนะ บี จี ปทุมไปได้สองต่อศูนย์เกมครับติดตามความมันแบบนี้ได้ที่ Facebook และ YouTube E-League Thailand อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ